อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ในหน้า สามสิบ เดี๋ยวนะอันนั้นสามสิบสี่ สามสิบห้า น่าจะอยู่ในหน้า สามสิบหก นะคะ เพจ สามสิบหก นะคะ ยังไงก็ไปเปิดหาดูที่มันเป็นอันนี้นะ ที่มีรูปแบบนี้นะคะ อ่ะ ให้ทำอะไร มีอยู่หกข้อนะคะ ก็คือให้เขียน คำมาเติมให้เต็มเนี่ย มาเติมช่องว่างให้เต็มนะคะ ก็คือมันเป็นคำถามแล้วก็คำตอบเนาะ คำเนี่ยเอาอะไรมาเติม จะเห็นว่าในแต่ละข้อมีอะไรอยู่คะ มีชื่อคน มีคำนาม ไอ้กลุ่มคำนาม มีชื่อคนนะคะ ส่วนใหญ่เป็นชื่อคนเนาะ ให้ใช้การแสดงความเป็นเจ้าของ อย่างข้อแรก ข้อแรกชื่อ Paul นะคะ Paul อะไร Paul Tablet อ่ะ Paul Tablet อันนี้เขา เป็นแท็บเล็ตนะ ไม่ใช่สมาร์ทโฟนนะคะ Paul Tablet นะคะ ก็คือมี Paul กับแท็บเล็ต ให้ ให้เขียนว่าแท็บเล็ตของ Paul นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเขียนคำแสดงความเป็นเจ้าของก็คือเติม apostrophe s เข้าไป Paul's tablet นะ อ่า ต่อไป มันเป็นคำถามว่า is that Paul's tablet นั่นคือแท็บเล็ตของ Paul ใช่ไหม คำตอบคือ no it isn't no it isn't มันไม่ใช่นะคะ ก็จะบอกว่าเขาอะไม่มีแท็บเล็ต ก็จะสังเกตว่าข้างหลังเนี่ย ข้างหลังของคำถามจะตอบ no หมดเลยนะคะ จะตอบ no หมดเลย ดังนั้นแบบฝึกหัดนี้เป็นการฝึกให้เรา เขียนเลยคะ เขาเขียนคำถามมาให้ แต่เป็นการฝึกให้เราเขียนคำแสดงความเป็นเจ้าของระหว่างคำนามกับสิ่งของได้ แล้วก็เขียนประโยคปฏิเสธได้นะคะอามาดู no it isn't no มันไม่ มันไม่ใช่ he doesn't have a tablet เขาไม่มีแท็บเล็ตหรอก ก็ ใคร Paul ใช่ไหม เป็นผู้ชายใช่ไหม ดังนั้นสรรพนามก็คือ he นะคะ he อ่ะ แต่ทีนี้มาดูนะคะ ถึงแม้ตรงนี้จะพูดถึง Paul แต่คำสรรพนามในการถามคือ that that เนี่ยหมายถึงแท็บเล็ตนะ that เป็นคำสรรพนามที่แทนแท็บเล็ต that แปลว่านั่นนะคะ นั่น อันนั้นน่ะ ก็เหมือน ชี้ไปที่สิ่งของนะคะ สิ่งของ ซึ่งสิ่งของจริงๆแล้วสรรพนามของมันก็คือ it ใช่ปะเพราะฉะนั้นเวลามาตอบ no ก็คือ no it isn't นะคะ แต่เวลามาบอกประโยคบอกเล่าก็เราก็ต้องหาประธานที่สามารถมีหรือไม่มีสิ่งของได้ ก็คือ Paul นั่นเอง ก็คือใช้สรรพนามแทนว่า he นะ he doesn't have a tablet นี้นะคะ ทีนี้มาดูข้อสอง are those those ก็เหมือน that แต่ว่าเป็นพหูพจน์ รูปที่สองก็คือรูป basketball นะคะ หรือว่าในนี้เขาใช้ balls ธรรมดานะ อ่ะแต่ว่าคำคำที่จะที่จะมาเป็นเจ้าของเนี่ยก็คือคำที่เป็นกลุ่มคำ your friends your friend เติม s การแสดงความเป็นเจ้าของก็เปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปก็คือทำไมคะ เติม apostrophe อย่างเดียว ก็จะได้เป็นอะไร your friends balls ใช่ลูกบอลของเพื่อนของคุณไหมนะคะ ตอบ no they aren't they แรกนี้ they ตรง no นี้หมายถึงลูกบอลนะคะ หมายถึงลูกบอลแทนพวก those แทน those แทนคำว่า those those เหล่านั้นนะคะอ่ะแต่พอมา they นี้ they นี้หมายถึง friends นะคะ they ที่สองเนี่ยที่บอกว่าไม่มีบอลเนี่ยนะคะ อันนี้ครูไม่ได้ลืมนะ อันนี้เขาเป็นเฉลยมานะ เขาไม่ได้จุดมานะคะ อ่ะ ก็เหลือสี่ข้อเลยก็ทำนะคะ